สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับโต้งปุ๊บปั๊บออนทัวร์นะครับคลิปนี้ก็พาทุกท่านนะครับมาชมคุณปู่ B6 กันต่อนะครับ B6 ว่าตอนนี้ทำไปถึงไหนกันแล้วไปดูกันครับณขณะนี้ครับคุณปู่ B6 ก็ยังอยู่ลิฟต์เหมือนเดิมนะครับอยู่ลิฟต์เหมือนเดิมนะนี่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  นะครับ อยู่ลิฟต์คือตอนนี้เครื่องยกขึ้นไปแล้วนะครับเดี๋ยวเอาให้ดูนะฮะ เปิดไฟก่อนเปิดไฟก่อน นี่เครื่องยกไปเรียบร้อยหม้อนงหม้อน้ำเอาไว้ฮอนไปล้างเปิดฝาล้างระบบมันใหม่หมดแล้วนะครับ นี่ครับยังขาวจงขาวจงเห็นไหม เครื่องไล่หมดเลยครับระบบน้ำต่างๆอะไรที่มันเสียหายเราก็เปลี่ยนมันใหม่นะครับเปลี่ยนมันใหม่นี่ท่อหม้อน้ำนะครับ ไล่เปลี่ยนมันใหม่นะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ นี่ใกล้แล้วครับใกล้แล้วแล้วก็ช่วงลงช่วงล่างกำลังประกอบนะครับนี่ไล่ประกอบอยู่นะฮะ ช่วงล่างเห็นไหม นี่ครับ ของใหม่หมดเลยนะครับไล่เปลี่ยนใหม่นะครับ นี่ คันฉอกคันชักอยู่นี่นะครับคันชักอยู่นี่ โอเคนะ ฝั่งทางนี้เป็นยังไง อ๋อเรียบร้อยครับฝั่งทางนี้ก็เรียบร้อยดีนะครับเรียบร้อยดี จานเบรกนี้เปลี่ยนใหม่นะจานเดิมเขาอยู่ไหนวะเดี๋ยวเอาให้ดู จานเดิมเขาบางมากนะครับนี่ครับจานเดิมเขา บางมากนะครับ เกินเยียวยานะครับตัวนี้ยังพอได้อยู่แต่ว่ามันเปลี่ยนครับเปลี่ยน จานเดียวมันก็ยังไงกระไรอยู่แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาใส่ของอะไรมานะครับนี่ ไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็ ชุดซอกชุดซ่อมอะไรต่างๆเรียบร้อยหมดแล้วนะคันนี้นะครับ นี่ นะสายพงสายพานก็เบิกเป็นแท้ไปนะครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ยวันที่7กรกฎาคมที่นี้น่าจะได้สตาร์ทแล้วก็เคลื่อนไปอยู่ที่แผนกทำสีนะครับเคาะนิดๆหน่อยๆแล้วก็ทำสีละนะครับคันนี้ยังสภาพยังดีอยู่นะครับภายในไม่ได้แตะต้องนะครับแต่ว่าทำความสะอาดอะไรใหม่ให้แค่นั้นเองนะคันนี้ ได้มาเท่าไหร่จำไม่ได้แล้ว <laughs> โดยรวมด้านหลังเป็นยังไง นะครับ ด้านหลังโอเคนี่ครับ เดี๋ยวเปลี่ยนปั๊มเปลี่ยนอะไรใหม่นะครับพอไล่ด้านหน้าเสร็จก่อนไล่ด้านหน้าเสร็จก่อนแล้วเข้ามาได้ไล่ด้านหลังอีกทีหนึ่งนะครับผ้าเบรกเปลี่ยนนะ นี่พวกสลักคันกอกคันเกียร์ก็เรียบร้อยนะครับคือเขาทำสลักคันเกียร์ใส่เรียบร้อยหมดแล้ว โอ้โหแน่นเปี้ยเลย นะครับอย่างแน่นนะอย่างแน่นนะครับ นะไม่มีโยกเลย ข้าบ้านผมเขาเอิ่นว่าบ่มีกวยเลยนะครับ <laughs> นะ อัปเดตนะครับอัปเดตสำหรับคุณปู่ B6 นะครับคันนี้จุดจาร์ดแน่นอนคันนี้เครื่องเนี่ยทำอะไรบ้างนะก็คือไล่ใหม่ก็คือรื้อออกมานะครับตีปอกเปลี่ยนแหวนนะครับใส่ เปลี่ยนบอกสูบใหม่เปลี่ยนแหวนใหม่แล้วก็ เปลี่ยนประกงเพื่อประเก็นฝาสูบใหม่เป็นของแท้อะไรหมดเลยแล้วครับไล่พวกข้างเครื่องทั้งใหม่หมดเลยนะครับไล่ระบบเกียร์ใหม่หมดอะไรเงี้ยนะก็ประมาณนี้คันนี้นะ นี่นะครับ ไม่เยอะนะไม่เยอะ แต่ก็หนักอยู่ก็เยอะอยู่ <laughs> นี่ เพลากลางเขาอยู่นี่นะครับเพลากลางเขาก็ผมไปซื้อกากบาทเพลากลางมาแล้วครับเดี๋ยวเปลี่ยนกากบาทเพลากลางอีกทีหนึ่งนะฮะ มันได้ถอดเกียร์ถอดเพลาลงมาแล้วไงก็เลยต้องเปลี่ยนนะครับต้องเปลี่ยนจริงๆแล้วมัน ถามว่ามันใช้ได้ไหมมันกุ๊กกักกุ๊กกักนิดหน่อยแต่ถามว่ามันใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับใช้ได้แต่ว่า มัน ได้ยกลงแล้วเปลี่ยนใหม่ดีกว่านะครับเปลี่ยนใหม่ดีกว่าเผื่ออนาคตข้างหน้ามันหลวมมันเหลือมอะไรอย่างเงี้ยครับทีนี้ก็ลูกปืนก็ ใส่เรียบร้อยนะครับนี่จานเบรกใหม่เอี่ยมอ่องเลยนะครับใหม่เอี่ยมเลยนะครับหนาตึกนะครับจานเบรก อ๋อ หมดแล้วมั้งนะครับ ก็ยังมีไล่ต่างๆอีกทีหนึ่งนะครับคันนี้จะเป็นป้ายฟ้าเหมือนเดิมนะเพราะว่าลูกค้าบอกว่าขอเป็นป้ายฟ้านะครับขอเป็นป้ายฟ้าเพราะว่าจะใช้ยางมัน ใส่เบาะนั่งอยู่เพราะว่าเบาะนั่งเขายังเดิมเขายังดีอยู่นะครับเบาะนั่งเดิมยังดีอยู่ นะ ก็ถือว่าโอเคนะครับเครื่องยนต์เป็นยังไงดูฝั่งทางนี้บ้างนะฮะ นี่ เห็นชัดๆนะครับ คือฝาเนี่ยทำไมผมไม่พ่นนะครับผมไม่อยากพ่นนะให้มันเป็นของสีของเดิมมันดีที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพ่นไปมันเจอความร้อนเดี๋ยวก็ผุดมันพองอะไรอีกนะครับก็เลยไม่พ่นนะครับก็มายังไงก็ไปอย่างนั้นฝาแต่ว่าอย่างอื่นล้างให้หมดนะครับเปลี่ยนทรงเปลี่ยนซีลเปลี่ยน ไอ้วาล์วหายใจนะครับข้างในอ่ะ ท่านใดที่เปิดฝาสูบเปิดพวกฝาวงฝาวาล์วเปลี่ยนยางฝาวาล์วแล้วเนี่ยแนะนำให้เปลี่ยนตรงนั้นด้วยนะไอ้ท่อหายใจ ฝาครอบวาล์วด้วยนะครับไม่กี่ร้อยนะครับไม่กี่ร้อยก็ควรเปลี่ยนนะครับ เนาะ นี่ครับไล่ดู เต็มนี้ นะฮะ ก็เดี๋ยว พาไปชมชแวบไปหาคุณปู่ B3 B4 B5 B6 ต่อนะครับนะแป๊บหนึ่งนะ อ่ะครับพามาชแวบดูรถแต่ละคันนะครับคันนี้ B2 ก็ด้านข้างเนี่ยรีดแล้วครับเก็บล้อเหลือขัดเก็บตามเม็ดเรียบร้อยหมดด้านข้างหมดแล้วนะครับขึ้นหลังคาเรียบร้อยแล้วนะนี่ โป้ขึ้นหลังคาแล้วนะคัน B2 นะครับ B2 ตอนนี้ก็ใกล้ความเป็นจริงแล้วนะครับนะแล้วก็ มี T อะไรเนี่ย T7 เหรอ T5 เหรอ นะครับ อยู่ที่เท่าไหร่นี่ก็ รอเข้าแผนกสีแล้วนะครับคันนี้เราเข้าแผนกสีแล้วคันนี้เป็นเครื่อง 1KD นะครับเกียร์ออโต้ ก็จัดสอจัดทรงอะไรช่วงลงช่วงล่างทำเรียบร้อยนะครับเคาะ บวมต่างๆแล้วก็คันนี้ยังไม่ได้ทำรีวิวเลยนะครับ L300 เอาออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวน่าจะทำเสร็จหมดแล้วแหละนะครับก็เดี๋ยวเอาออกมาเข้ารอแผนกสีหมดเลยนะครับรอแผนกสีหมดเลยแล้วก็คันนู้นอีกนะครับ B ไหนเนี่ย B นั้นก็ B5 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 ก็รอเข้าสีอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าผมจะให้รถตู้เข้าอยู่อย่างมากไม่เกิน3คันนะครับไม่เกิน3คันตอนนี้ก็มี B2 อยู่นี่นะครับ เพราะว่าทำไมไม่เข้าหมดเลยเพราะว่ามันต้องมีงานของงานประกันงานซ่อมรถทั่วไปอยู่นะครับนี่อย่างเงี้ยนะครับ งานซ่อมรถทั่วไปอยู่คันนี้ B ไหนวะเนี่ย B3 นะครับ B3 ตอนนี้โป๊ฝั่งทางนี้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับเดี๋ยวกำลังขึ้น น่าจะได้ขึ้นท้ายแล้วมั้งเนี่ยคัน B3 นะครับอันนี้ก็ไม่ได้ทำรีวิวงานสีผมจะไม่ค่อยได้อัปเดตเป็น EP ไปนะครับเพราะว่ามันไม่มีอะไรนะครับนี่ก็ไล่เก็บด้านทงด้านท้ายโป๊ด้านทงด้านท้ายนะครับเหลือ ฝั่งทางนี้นะครับฝั่งทางนี้ตีพื้นไม่หมดแล้วนะครับเหลือก็รีดเดี๋ยวโป๊ตั้งแต่งสรรอะไรต่างๆนะครับเนาะแล้วก็คันนี้ นิสสันเออร์แวนนะครับ N1 ก็เรียบร้อยนะครับมาอยู่แผนกสีแล้วนะครับยัง <laughs> รอคิวลงนะครับรอช่างลงตอนนี้ช่างก็ขาดบ้างนะครับเพราะว่าช่างมีแต่วัยรุ่นตอนนี้ มีลูกหมดแล้วครับท้องก็ไปดูแลลูกท้องลูกอะไรด้วยนะครับนะนี่อันนี้เออร์แวนนะครับเรียบร้อยนะครับเออร์แวนมันจะช้ำแค่ตรงท่อนนี้นะครับท่อนนี้นี่ท่อนหน้าซ้ายนะครับที่เหลือสวยงามหมดเลยนะแล้วก็ไล่ป่าพงป่าผูดามขึ้นลงขึ้นลิฟต์เรียบร้อยหมดแล้วนะครับเนาะ ประมาณนี้นะประมาณนี้ส่วนท่านใดนะครับยัง มองหารถตู้อยู่นะรถตู้ที่เขาเรียกอะไรล่ะ อยากมีรถตู้แล้วก็ ซื้อแล้วจบๆเลยนะครับก็สอบถามผมมาได้นะครับ 0897229744 นะครับก็จะมีทั้งรถทุกประเภทนั่นแหละครับผมหาให้ได้หมดแล้วก็ตามสภาพนะทุกท่านต้องเข้าใจอย่างนี้นะครับว่ารถตู้เนี่ยพวกหัวจรวดพวกเออร์แวนพวกบัดดี้เนี่ย เขาซื้อมาแล้วเนี่ยสมมติว่าคันละ 6-7 หมื่นนะครับ 6-7 หมื่นเนี่ย จริงๆแล้วมันถามว่ามันใช้งานได้ไหมแต่ใช้ได้นะครับใช้ได้แต่ว่าขับไปซ่อมไปขับไปซ่อมไปบางทีพาเรากินข้าวลิงอะไรประมาณนี้นะครับทำไมผมว่า ทำไมรถอยู่อู่มันเยอะจังเลยยังไม่ได้ปล่อยออกอะไรสักคันเพิ่งปล่อยไป2คันนะครับแต่ว่าเร็วๆนี้จะเสร็จแล้วนะครับเนาะก็จะมีปล่อยออกไปประมาณ2คันนะครับผมจะเร่งให้ทันภายใน ทันหนาวนี้นะทันหนาวนี้นะครับเนาะก็ ทำไมนะครับทำไมถึง ทำให้จบนะครับคือผมอยากทำให้จบแล้วให้ลูกค้าแบบเสียเวลาหน่อยนะครับในการรอรถเนี่ยครับแล้วก็เอาไปใช้ให้มันสบายใจไปเที่ยวไปอะไรได้สบายใจเลยประมาณนี้นะครับก็คืออยากทำให้มันจบๆไปเลยนะดีกว่าผมขายรถไปแล้วแล้วมันไปกินข้าวลงข้าวลิง คนที่ซื้อไปเขาก็ไม่ได้โทษตัวเขานะว่าเขารับได้นะครับเพราะว่าก่อนขายเนี่ยถ้าเป็นสไตล์ผมก่อนขายเนี่ยผมจะบอกเลยว่าต้องทำอะไรบ้างทำบ้างหรือพี่จะไปทำเองอะไรก็แล้วแต่พี่นะครับแต่อย่าว่ากันนะครับเนาะก็ประมาณนี้ก็จะว่าผมขายรถมาไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมส่วนมากผมจะทำให้มันจบๆไปนะครับทำช่วงล่างทำเครื่องยนต์อย่างมากก็ต้องขอทำเครื่องยนต์ก่อนละช่วงล่างมันหลวมก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ขอเครื่องยนต์ให้มันจบเรื่องความร้อนเพราะว่ารถตู้เนี่ยส่วนมากปัญหา อันดับหนึ่งเลยคือเรื่องความร้อนนะครับเพราะว่ามันอยู่ นั่งอยู่บนก้นเราเนี่ยแล้วมันไม่มีที่ระบายเหมือนรถเก๋งรถกระบะอะไรประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะท่านใดที่ยังมองหารถตู้อยู่อยากให้ผมหาไม่ยังไม่มีอยากให้หาให้แล้วก็บิวให้ก็โทรมาสอบถามได้นะครับ 0897229744 หรือมีรถอยู่แล้วอยากให้ผมบิวให้อะไรก็โทรมาสอบถามได้นะครับเบอร์โทรอยู่ด้านล่างนี่เองนะครับแล้วก็มีรถคันใหม่เข้ามานะครับนี่ นะครับนี่ คันนี้เป็น หัวจรวดนะครับหัวจรวดเครื่อง 3L นะครับปีผมก็จำไม่ได้เพิ่งได้เข้ามานะครับก็จอดไว้นานแล้วยังไม่ได้ทำเป็น EP หลักๆเลยนะครับก็ท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะช่วงล่างต้องทำนะผมบอกอย่างนี้นะครับ ความร้อนปกติแต่ว่าแนะนำว่าให้ชัวร์ควรไล่นะครับไล่ถ้าจะเอาจริงผมไล่ให้ได้นะครับเปลี่ยนวงเปลี่ยนวาล์วก็ไม่กี่ล้อไม่กี่บาทก็ถ้ามันไม่หนักมากผมก็จะเปลี่ยนให้แต่ว่าเครื่องเนี่ยผมขับมาจาก101วิ่งร้อยวิ่งร้อยวิ่งร้อยก็ไม่มีปัญหานะครับสีสวยคันนี้สีสวยช่วงล่างต้องทำนะครับทำเครื่องช่วงล่างทำแอร์จบใช้ยาวๆคันนี้นะครับเครื่องช่วงล่างแอร์นะผมบอกอย่างนี้นะครับจบเลยงบอยู่ประมาณอาจจะถึงแสนตีไปสักแสนหนึ่งซื้อคันนี้ผมขายอยู่ 75,000 นะ ก็เตรียมตังค์ไว้แสนหนึ่งอะนะครับแสนหนึ่งทำนะครับเพราะว่าสีมันไม่ได้ทำคันนี้แล้วก็ช่วงล่างไม่รวมล้อกับยางนะยางล้อยางก็ชุดนี้ไปนะครับช่วงล่างก็เน้นใช้งานทั่วไปเพราะคันนี้เป็น power ด้วยนะครับเครื่อง 3L 2,800 cc นะสีสวยไม่ผุนะครับไม่ผุ นะแล้วเครื่องถามว่ามันใช้งานได้ไหมวิ่งยาวได้ไหมวิ่งได้ครับ นะแต่ว่ามันก็มีหลวมตามอายุมันนะผมบอกอย่างนี้นะมีหลวมตามอายุมันนะปั๊ม ดีเซลปั๊มอะไรมันก็ตามอายุมันนั่นแหละครับแต่ว่าใช้งานได้ปกติไหมใช้งานได้เดี๋ยวไล่ความร้อนแค่นั้นเองแล้วก็ปกติแล้วเครื่อง ตัดไปทีนี้ช่วงล่างนะครับต้องทำนะครับเพราะว่าวิ่งแล้วมันร่อนนะครับระบบเบรกนี่สำคัญนะครับเผื่อเราวิ่งลงเขายาวๆนี่โอ้พาเราแหกโค้งลงเขาเลยนะลงเหวเลยนะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับคันนี้ 75,000 นะครับภาษีต้องต่อนะ ภาษีขาดนะครับอันนี้27 กุมภาพันธ์63ขาดนะภาษีขาด แต่รถมัน body มันสวยอ่ะมัน body มันสวยนะครับ เนาะก็ประมาณนี้นะครับนี่ภายในนี่จอดนานจนอะไรขึ้นหมดแล้วนะครับ นี่ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะ ผมถ่ายสดๆอย่างนี้เลยนะครับได้มาผมยังไม่ได้ทำอะไรสภาพนี้เลยนะครับนี่ได้มาสภาพนี้เลยมีผุตรงนี้นี่ มีผุแค่ ช่วงนี้นี่เท่านี้เท่านี้เท่าเดียวนะครับก็ไม่เป็นไรไม่มีปัญหาต่อการใช้งานนะครับมีผุตรงนี้ไม่ได้ซีเรียสแล้วก็เดี๋ยวปั่น เอาสีพื้นทาก็ได้นะครับพอสนิมมันไม่ขึ้นนะครับแล้วก็ประตูนี่ครับ ด้านในก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้โล่งๆโล่งๆนะครับ โล่งๆเลยนะ ประมาณนี้นะครับ ด้านท้ายเป็นยังไง ครับอยากเห็นมีร่องรอยนะ มีรอย ตรงนี้นะครับก็คือว่ามันมีรอยขูดขีดแต่แหละนะครับมีรอยขูดขีดเบียดเบิดนิดๆหน่อยๆนะครับสีตรงสีแตกนิดๆหน่อยๆแต่ ไม่ผุนะฝาท้ายมีตรงนี้นะครับเป็นสนิมขึ้นเฉยๆไม่ผุนะ เป็นร่อนสีร่อนนะครับมีฝาท้ายตรงนี้ตรงนี้กระลองกระแลงกระลองแกงเดี๋ยวยึดให้นะครับก็จะเอาจริงๆเดี๋ยวคุยกันนะครับก็ตรงนี้ก็มี นี่ครับชัดเจนนะผมว่าชัดๆหมดเลยนะครับ วงกบประตู มีตรงนี้นะครับไอ้ก็วงกบกระจกท้ายฝาท้ายมีตรงนี้นะฮะนี่ ชัดๆชัดๆเดี๋ยวคลิปละเอียดนะถ้าท่านใดสนใจก็ทักผมมานะครับเดี๋ยวผมถ่ายเป็นวิดีโอถ่ายอะไรให้ได้เลย นะข้างล่างบอกว่าต้องทำนะต้องทำนะครับมานอกเรื่องไปแล้วนะครับคันนี้ก็ T6 ก็นะครับยกเครื่องมาแล้วนะครับยกเครื่องมาแล้วนี่เครื่องเขาอยู่นี่นะครับ ยกเครื่องลงมาแล้วนะเดี๋ยวทำเป็นคลิปไปนะครับช่วงลงช่วงล่างมาอะไรมาแล้วส่วนหนึ่งนะครับอะไรมาแล้วส่วนหนึ่งนะแล้วก็ตัวนี้นะครับ อีกไม่นานนะครับอีกประมาณสัก 2-3 วันอาทิตย์นี้น่าจะจบนะครับน่าจะออกจากลิฟต์ได้นะครับน่าจะออกลิฟต์แล้วก็ส่งไปแผนกเคาะพวกเล็กๆน้อยๆแล้วก็ทำสีนะครับเคาะเล็กๆน้อยๆตั้งวงกบประตูตั้งอะไรใหม่ๆมันใหม่หน่อยนะครับ เนี่ยเคาะพวกบุบพวกอะไรเงี้ยแต่คันนี้บางนะครับคันนี้บางสีสวยอยู่นะครับสียังสวยอยู่ก็น่าจะไม่นานทำสีก็ทำสีแต่ภายนอกอะไรอย่างเงี้ยนะประมาณนี้นะครับลืมครับลืมอีกหนึ่งคันนะครับคันนี้ B อะไรวะเนี่ยก็ลืมแล้วครับพี่เจ้าของรถอยู่ระยองนะครับเจ้าของรถดูอยู่บอก B ผมด้วยผมลืมนะครับนะไม่รู้น่าจะ B4 มั้งคันนี้ B4 นะ B4 นะครับ B4 ไม่ B4 ก็ B6 อะนะครับประมาณนี้นะครับคันนี้ทำเป็นสีเขียวนะครับตัวเล็กมาอย่างนี้นี่ เดินนั่งขับรถหรือขับรถเหรอนะครับคันนี้ก็เดี๋ยวรื้อนะครับพ่นสีเรียบร้อยนะฮะ พ่นสีเรียบร้อยนี่สวยงามวิบวับวิบวับเห็นไหมครับ นี่ลงอะไรรอเต็มแล้วนะครับเดี๋ยวรื้อคอนโซลไปพ่นสีคอนโซลแล้วก็เดี๋ยวพ่น แต่งภายในแล้วพ่นสีขาวนะครับพ่นสีขาวคันนี้ทำสีภายนอกนะครับแต่ตัวนี้ผมทำแถมให้แกนะครับท่อนนี้เพราะว่ามันผุก็เลยทำเรียบร้อยนะครับทำไปเรียบร้อยนะครับเนาะประมาณนี้นะครับ นี่ ยาวเฟื้อยเลยนะฮะ สวยงามนะครับสวยงามคันนี้สี นิสสันมัสนะครับสีเขียวนิสสันมัสนะ นี่ แหลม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 เป็นยังไง วิบวับวิบวับเลยครับปิดแสงปิดแสงฟับนี่นะครับ ก็จะไม่เด่นนะครับสีจะออกเรียบๆนะครับไปแบบไม่ค่อยสะดุดตาเท่าไหร่นะครับแต่ก็สะดุดอยู่นะ <laughs> แต่ก็สะดุดตาอยู่นะคันนี้นะครับเนาะ ประมาณนี้ก็แล้วกันนะ นี่ สวยงามคันนี้ก็เร็วๆนี้แน่นอนนะครับว่าจะทำให้เสร็จภายในสิ้นเดือนนี้นะสิ้นเดือนนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ EP นี้นะกับคุณปู่ B6 นะครับ B6 นะยังไงก็อย่าลืมติดตามรถคันต่อๆไปทั้ง Toyota ทั้ง isuzu ทั้งนิสสันทั้งโอ้มันครบหมดเลยนะครับหรือท่านใดอยากให้ผมหารถให้นะครับมาบิวนะก็โทรมาสอบถามได้นะครับ 0897229744 คลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย